โอเคครับ วันนี้เรามีเอามา 3 use case หลักๆ เรามีเรื่องของตัว Retail นะครับ เป็น Fashion Retail ตัวที่ 2 เป็น Property and Real Estate นะครับ แล้วตัวที่ 3 เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับ Financial นะครับ 3 กลุ่มนี้นะเรามีสามารถที่จะดึง Data เข้ามาจัดการยังไงใช้ Fabric ยังไง แล้ว Dashboard ให้เห็นข้อมูลอะไร อันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทีละตัวเลยนะครับ use case แรกกันเลยนะครับ Predict Insight เรื่องของ Consumer Fashion Retail นะครับถ้าทุกคนทราบเนี่ย Retail เนี่ยยิ่งเป็นแฟชั่นนะครับเขาจะมีเรียกว่าวงจรของอุตสาหกรรมที่เขาเร็วมากๆนะครับก็คือแฟชั่นเขาเปลี่ยนเร็วนั่นเอง วันนี้แฟชั่นเนี่ยคนชอบโทนสีนี้พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ว่าผ่านไป 1 ปีอาจจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะครับอันนี้เป็น cycle ของกลุ่มที่เป็นแฟชั่นนะครับ use case นี้เราเอาบริษัทที่เขาเป็นเหมือน global retail fashion นะครับอย่างเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างแต่ว่ายังไม่ใช่ลูกค้าจริงๆนะครับUniqlo เป็นต้นที่เขามีแบรนด์ที่มีสินค้าที่เป็นแฟชั่น retail แล้วก็ไปอยู่หลากหลายในทั่วโลกด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เองเราก็มองว่าพอกลุ่ม retail เนี่ยครับสิ่งที่เป็น challenge ของเขาคือเรื่องของการตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามันจะเอฟเฟกต่อการตัดสินใจในการเก็บสินค้าในคลัง การสำรองสินค้า การเตรียมผลิตเป็นต้น ซึ่งพวกนี้มันใช้เวลาเร็วมากๆ ถ้าสมมติแฟชั่นเปลี่ยนแล้วเขาตามเทรนด์ไม่ทันนะครับ แล้วก็ พวกคลังสินค้าอะไรพวกนี้support เรื่องของสต็อกไม่เพียงพออันนี้เอฟเฟกแน่ๆ แล้วก็เรื่องแรกก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะครับ challenge ต่อไปคือเรื่องของการ tracking ครับแฟชั่นเนี่ยเขาก็ต้องยิงแคมเปญ marketing ต่างๆทำยอดขายทำสินค้าโปรโมชั่นนะครับ1แถม 1 หรือว่าอาจจะเป็นซื้อเพิ่มด้วยกันซื้อคู่กันมีอะไรเพิ่ม ซึ่งพวกนี้เวลาเขาทำ marketing ไปเขาจะวัดยังไงครับว่าผลของการที่ได้ลง marketing ไปกับเซลล์ยอดขายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับแล้วมันเป็นผลจากการที่เขาได้ยิงตัวโปรโมท marketing แคมเปญนั้นไปจริงๆนะครับสุดท้ายครับก็คือพอ Data มันอยู่หลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีการขยายตัวของธุรกิจ Data ก็ยิ่งเยอะขึ้นฐานข้อมูลลูกค้าเยอะขึ้น เพราะนั้นการ scalable เรื่องของ System เนี่ยก็ควรจะต้องรองรับนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าครั้งนี้นะครับ use case ของตัว Microsoft Fabric เนี่ยเข้ามาช่วยมีทั้งเรื่องของการใช้ Power BI Microsoft Fabric ก็คือเครื่องมือต่างๆเลย use case นี้ลูกค้ามีเรื่องของตัว source data อยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นใน SharePoint OneDrive SQL Database แล้วก็พวกสิ่งที่เราใช้คือ Fabric นั่นเองในการ ingest data มาทำเรื่องของ cleansing transform analytics แล้วก็ visualize นะครับสิ่งที่ลูกค้าได้จาก use case นี้คือเรื่องของ real time insight ครับแล้วก็มา improve เรื่องของ marketing ในการลงทุนว่าวัดผลได้จริงเห็นข้อมูลมากขึ้น สามารถตัดสินใจได้ทันท่วงที นะครับแล้วก็ผลที่ตามมาคือเรื่องของ increase นะครับการเพิ่มขึ้นของยอดขายแล้วก็ customer engagement ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูdemo นิดนึง ก็อันนี้คือหน้าจอของตัว Microsoft Fabric เลยครับ Microsoft Fabric เองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยครับเป็นตัวซอฟต์แวร์คล้ายๆกับ Software as a Service เลยนะครับ การใช้งานของเขานะครับ เขาจะเข้าผ่าน URL ที่เป็นเฉพาะของตัว Fabric นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะ create new workspace ขึ้นมาเลย ในการทำเรื่องของวันนี้นะครับ สมมติเรามีพร้อมแล้วอยากจะทำแพลตฟอร์ม Data Analytics กับ Data ของเราโจทย์ผู้บริหารให้หา Insight ยอดขายแฟชั่น Retail มาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะมาทำ Data Analytics บนตัวแพลตฟอร์มของ Microsoft Fabric ได้เลยนะครับ ในการสร้างการทำ Data นะครับบน Fabric เองนะครับมี template ขึ้นมาเลยนะครับ ปกติพอมาเริ่มต้นปุ๊บ เอ้ย เราต้องใช้อะไรยังไง จะเห็นว่าใน Microsoft Fabric เองครับเขามี Task Flow นะครับ เหมือนเป็น template ให้นะครับ ทุกท่านเนี่ย สมมติเข้ามาใน Fabric ครั้งแรกเนี่ยครับ อยากรู้ว่า เอ้ย เราจะเริ่มต้นอะไรยังไง ในการเริ่มต้นในการใช้งานตัว Fabric เนี่ย เราสามารถดึง template Task Flow ตัวนี้มาใช้ได้ เป็น template ที่เอาไว้เริ่มต้นตั้งแต่เนี่ยครับ การ ingest data เข้ามา ingest data เข้ามาแล้วเนี่ยทำ process ต่อต่อไปตาม step ไล่ตามนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้จะเป็น template ที่จะช่วยให้เห็นภาพในการทำงาน แล้วก็ค่อยๆ develop ในแต่ละส่วนนะครับ Task Flow หรือว่าตัว template ตัวนี้ชื่อว่า Medallion นะครับ มันเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนกับเหรียญทองนะครับ พูดง่ายๆก็คือเวลาเราแข่งขันเนี่ยชนะเลิศเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เหรียญทองแดง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองนะครับคอนเซปต์ของการพัฒนาเรื่องการทำ Data Analytics มี template Medallion เนี่ยครับอยู่บน Fabric ให้ทุกคนได้มาใช้ template นี้ได้นะครับเพื่อความสะดวก แล้วเหรียญแต่ละเหรียญต่างกันยังไงนะครับคอนเซปต์ของ Medallion Task Flow จะเป็นมุมของการว่าเมื่อไหร่ที่เราดึง Data เข้ามานะครับโดยปกติเวลาดึง Data Copy Data มาก็แล้วแต่หรือ Mirror Data มาเนี่ยเราจะมาเก็บไว้ในตัวที่เป็นเหมือน Lake House ก่อนนะครับ Lake House เราตั้งชื่อตัวแรกว่า Bronze เหรียญทองแดง ซึ่งจะทำให้เราใช้ตัว Lake House ที่เป็นเหรียญทองแดงเนี่ยมองว่าเป็นจุดสำหรับเก็บข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับ raw data ต่างๆนะครับที่ยังไม่ผ่านการ cleansing ใดๆเนาะที่เราต้องเก็บไว้ด้วยเนี่ยก็เพราะว่าเป็นเหมือนถังพัก แล้วเราสามารถ track back กลับมาได้ด้วยนะครับว่าเราไปเอา raw data มาจากที่ไหน นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของการนำเข้า Data ตั้งแต่กรอบนี้นะครับเรามีการ get data เข้ามานะครับมาเก็บไว้ที่ bronze ก่อนเป็น raw data ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้เรื่องของตัว notebook Data Flow Gen 2 นะครับมาทำเรื่องของ CI/CD นะครับทำ initial process เนี่ย cleansing data ทำอยู่ที่นี่ นะครับมาทำ cleansing data นะครับ cleansing data เนี่ยก็มองว่าบางครั้งข้อมูลที่เรามาได้ทั้งหมด table เยอะแยะเต็มไปหมด แต่จริงๆที่เราใช้อะครับอาจจะเป็นใช้แค่ไม่กี่ table แล้วบาง table เราก็ต้องการลบทิ้งไปด้วย เราจะใช้ตัว Data Flow Gen 2เนี่ยครับเข้ามาช่วยในการจัดการ Data บนนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราทำ Data บน Microsoft Fabric ที่เดียวเลย จะไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องมืออื่นๆข้างนอกเลยแต่ connect ของ Data นิดนึง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ table ที่เราไป get เข้ามา อย่างเช่นอันนี้เป็น distribution center มีกี่ที่ location อยู่ที่ไหน event ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องของ inventory item ต่างๆเนี่ยครับ จะเห็นว่าเรามาทำทุกอย่างอยู่บน build อยู่บนMicrosoft Fabric แล้วเราเห็นข้อมูลพวกนี้เป็นแบบในรูปแบบ GUI แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆอยู่บนนี้หมดเลยครับ จะเพิ่มคอลัมน์ merge คอลัมน์ลดคอลัมน์นะครับ หรือว่าในการเปลี่ยน format ต่างๆ ให้มันเป็นตรงกับ format ที่เราต้องการใช้จริงนะครับ ก็ทำอยู่บนนี้เลยทำเสร็จแล้วครับ เราก็ การนะครับ ให้เขาเอาไปเก็บไว้ในถังที่เป็นเรียกว่า silver detail กลับไปหน้า task flow หน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพใหญ่ ครับ ก็มาอยู่ที่ Silver เช่นเดียวกันครับ หลังจาก Silver เสร็จเราได้ Data ที่ cleansing ระดับหนึ่งแล้ว เราไป process ต่อครับ เราใช้เหมือนกันนะครับ Data Flow Gen 2 ในการทำเรื่องของ prepare data เมื่อได้ Data แล้วก็คือจะมาทำในการ process ทำเรื่องของ Data Model นะครับ ใส่พวก feature Data ต่างๆ เข้าไปนะครับ เพื่อทำ Insight นะครับ Analytics ผ่านตัวนี้เลย หลังจากเราได้ Insight Data Analytics ที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านการ process เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาเก็บไว้ที่ Golden Data เลยครับ ก็คือชื่อตาม Golden เลย ก็คือเป็น Data ที่พร้อมที่จะเอาไปแสดงผลแล้วนะครับ เป็น Data ที่ถูกการทำ Analytics มาเรียบร้อยแล้ว จนมาถึง Data ที่เป็น Visualization ซึ่งตัวนี้เองก็คือใช่ครับ ก็คือตัว Power BI นั่นเองนะครับ ถ้าผมคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเป็นตัว Dashboard เลยอันนี้คือ Dashboard ที่เราเป็น Power BI ที่อยู่บน Microsoft Fabric ตรงนี้เองนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เห็น Data Insight ที่เราทำการตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นเมื่อกี้ที่เราเริ่มเข้ามาครับจนถึงตรงนี้เลย เราสามารถ Customize หน้าตาของตัว Report ได้หมดเลยนะครับ ให้มันเป็นเขาเป็น Interactive นะครับ ซึ่งตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่ทาง GoPomelo ช่วย Support ไม่เพียงแค่เรื่องของการช่วยในการทำเรื่องของ Data Analytics Ingest Process ทำเรื่องของ Report เท่านั้น แต่เราอาจจะเป็นส่วนที่เรามาช่วยลูกค้าให้เห็นถึง Insight ของ Data จริง ๆ ด้วยสรุปสุดท้ายสิ่งที่เราต้องการ Output จริง ๆ มันคือเรื่องของตัว Report ที่มันบอกข้อมูลจริง ๆ ที่สามารถเอาไปใช้ได้ ยกตัวอย่างอันนี้เรา create ในปุ่มของ Retail มาเป็น Executive นะผู้บริหารมาเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาโฟกัสนะมันต้องมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง Total Customer ที่มีอยู่ในมือเลย Total Order ที่เกิดขึ้นทั้งหมด Total Sale Inventory Value ทั้งหมด แล้วก็ยกตัวอย่างว่าใน Sale Trend ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ October November เนี่ยโหสูงปี๊ดเลย เราขายดีมาก ขายด้วย Product อะไรนะครับ มาดู Hero Product ของเรา มันก็ต้องมี Ranking ขึ้นมา ว่าเรื่องของ top 10 product ซึ่งอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยที่จะให้เห็นภาพนะครับที่ว่าเราจะโฟกัสในส่วนของ Service Product ของเราอะไรในการที่จะเอาไปวางแผนกลยุทธ์ต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียเรื่องหลังจากมี Executive แล้วมีเซลล์กลุ่มเซลล์ก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของ อย่างเช่น distribution center นะครับ distribution center ต้องพร้อมเนาะถึงจะของถึงจะสามารถพร้อมที่จะเอาไปขายนะครับ แล้วก็แต่ละที่เนี่ยใครขายได้มากที่สุดสต็อกพอไหมเป็นต้นนะครับ เห็น sales trend ต่างๆ เห็นเรื่องของ order complete ถ้า order ไม่ complete เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน นะครับ อย่างตัวนี้เราดึง Data ที่เป็นเกี่ยวกับ return rate by product ขึ้นมานะครับ เพราะว่าการที่ถูกคืนของเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่ส่งผล ต่อ business แล้วก็ภาพลักษณ์ด้วยนะครับ ก็ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่า อะไรที่มันถูกส่งคืนบ่อย แล้วก็อะไรที่เป็นส่วนที่เหตุผลที่ทำให้เกิดการส่งคืนเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละที่เราจะได้ตัดสินใจได้ถูกแล้วก็ทันเวลานะครับ นอกจากเรื่องของ sales report แล้วมาดูเรื่องของ Marketing ด้วย Marketing เราอาจจะต้องเข้าใจกลุ่มของลูกค้าเรานิดหนึ่งนะครับว่าลูกค้าเราเป็นใครเป็นกลุ่มผู้ชายผู้หญิงช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ สินค้าที่ซื้อแต่ละช่วงอายุเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้เราก็มาโฟกัสได้ว่าเอ๊ะ กลุ่มคนที่เป็นลูกค้ามากที่สุดของเราเป็นใคร อันนี้ก็อาจจะเป็น ประเทศจีน นะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าใหญ่เลยนะครับ เราก็สามารถ group by female หรือว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าตลาดไหนเป็นตลาดใหญ่ของเรา เราควรโฟกัส แล้วก็ทุ่มเรื่องของการ support เรื่อง inventory เรื่องของการขายเรื่องของ marketing ไปที่ไหนอะไรยังไง นะครับ แล้วก็สามารถเรียกดูแบบ รูปแบบของ map ขึ้นมาได้นะครับ ให้เห็นเหมือน geographic ต่างๆ ซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยให้ผู้บริหารอยากเห็นรายละเอียด filter by ประเภท filter by gender อ่ะพวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับช่วงเลือกช่วงเวลาก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวอย่าง report ที่เราทำในมุมของที่เป็น Retail Fashion ครับ